ใคร นะใครที่ช้ำไม่เป็น ให้เจ้าหมดแล้วพี่ไม่แคล้วต้องลำเป็น หรือเป็นกรรมของเราคอยเฝ้า เรามี
เดี๋ยวแดนเซอร์เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว
ที่
เดี๋ยวออกมาเต้น
วันนี้พี่ก็ยังให้
เสื้อกล้าม เดี๋ยวใส่เสื้อกล้าม กางเกงใน
เจ้าวันไหน
กางเกงในใส่เสื้อกล้าม
เจ้าใจ พี่ ให้กางเกงในให้ความรักพี่บ้างสิ
ใส่เสื้อคลุมใส่เสื้อคลุม ไปบูธเอกอร่อยเอกอร่อย
เอกรอยอย่างนี
นี่
้
ต้องไปสักดอก
พี่ ไม่ได้ เชียวหรือ นี่ไง บอกชอบที่ป่าร้องเพลงนี้แต่งละวันขอให้สิงหาไปเลยลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับร้องจนคอแห้งเลยครับเมื่อกี้ขอบคุณมาก ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณ
อ๋อ
อ๋อ
เขาบอกตรงคอนเซ็ปต์
พี่มีแต่ให้
คนนี้เป็นมีแต่ให้ป่าด้วย
ไปเลย
เฮ้ยคืนนี้กูไม่เลิกหรอถ้ากลุ่มนี้ไม่หลับ แม่ชอบมาก เอาจริงๆนะกลุ่มเล่นที่ไหนกูไม่เคยถูกใจเท่ากลุ่มนี้เลย ถือให้ป๋าด้วยถือให้ลุงด้วยน่ารักมากน่ารักมากบิงกะลาบา
ครับจริงครับขอบคุณ ไม่ใช่
แม่เด็กลูกจีนมึงก็รู้อยู่ว่าลูกจีน แม่หน้าขนาดนี้จะไปบิงกะลาบาอ่ะเดี๋ยวอย่างนี้ลูกฟังเพลงของน้องสิงหาเพลงเร็วๆเพลงนี้อ่ะ
ครับ
คนที่ร้องเพลงนี้ดั้งเดิมเลยนะ
ครับผม
บ้านอยู่จังหวัด เพชรบุรีลูก
อ๋อ
ชื่อเพลง ลมชัก
ว่าวเอ้ย ลมว่าวครับ
ลมว่าวไม่มีชักนะลมว่าวเฉยๆนะกังวานภัยลูกเพลงร้องไว้ต้นฉบับ
ลมว่าว ครับผม ลมว่าวลมหนาวที่ไร พี่หนาวใจหนาวกายกระเซ้าหนาวนี้ไม่นึกปีก่อนเก่าปีก่อนมันหนาวก็ไม่เท่าไร ที่เริ่มแตกเนื้อนุ่มหนาวหนาวข้าวไปถึงหัวใจ ผู้แก่เท่าบอกให้เราพิงไฟ ผู้แก่เท่าบอกให้เราพิงไฟ มันก็ไม่หาย รอเธอ หนาวนี้ ที่ผ่านมา เอามองหาคู่นอนก็ไม่เจอ คอยป่านนี้ยังไม่มีคงเจอ พอเจอหน้าเธอพี่คงเออเหมือนกัน ลมเอาหนาวจนตัวแข็ง เรี่ยวแรงก็ไม่มีทำงาน เอากอดหมอนจนที่นอนแหลกรานกอดหมอนจนที่นอนแหลกรานพอรักแต่เช้า หนาวจนชา ลมเอาลมหนาวพัด คิดถึงแต่คนสวยของข้า ป่านชะนี้น้องคงหนาวอุรา โอ้ถึงข้า ไม่แม่สาว ธันวามกรากุมภา เดือนนี้นะว่ามันหนาวถึงปีใหม่ยังไม่ได้กอดสาว ปีใหม่ยังไม่ได้กอดสาว เหมือนคู่อื่น ต้องหนาวอีกนาน ลมว่าลมหนาวพัด คิดถึงแต่คนสวยของข้า ป่านชะนี้น้องคงหนาวอุราโอ้ถึงข้า ไม้แม่สาวธันวามกรากุมภา เดือนนี้นะว่ามันหนาวปีใหม่ยังไม่ได้กอดสาว ปีใหม่ยังไม่ได้กอดสาว เหมือนคู่อื่น ต้องหนาวอีกนาน
ลมว่าวนะฮะ
ขอบคุณครับ
ลมว่าวลมว่าวสมัยก่อนกังวานไพรลูกเพชรร้อง
ครับผม
กังวานไพรนี่ลูกศิษย์ครูสุรพล ลมว่าวลมหนาวที่ไร ครูสุรพลสมบัติเจริญเนี่ยถือว่าเป็นศิลปินต้นแบบ
ครับผม
ของคนแถวนี้ลูก
ครับ
แถวนี้นี่มีศิลปินผู้ยิ่งใหญ่อยู่หลายคนอย่างเช่นครูไพรวัลย์ลูกเพชร
ครับ
รู้จักชื่อไหม
รู้จักครับ
สนิทกันไหม
อ่ะ ไม่เป็นสนิทครับ
ท่านเสียไปก่อน
ครับผม
ไพรวัลย์ลูกเพชรนี่เป็นคนที่ร้องเพลงหวานแล้วก็เพราะนี่แม่แม่รุ่นนี้ต้องชอบแน่นอนเลยไพรวัลย์ลูกเพชรใช่ไหมฮะ รถเมล์รับจ้าง ประจำทางสายเพชรบุรี ผ่านองค์ปฐม เจดีย์ <laughs> ไม่หัวเราะดัง
อ๋อครับ
อยากจะร้องเพลงจังหวะเร็วๆบ้างต่อไปนี้จะไม่มีเพลงช้าแล้ว
คุณลุงมีศิลปินในดวงใจไหมครับ
ในดวงใจชอบที่สุดใช่ไหม
ถ้าเป็นผู้หญิงนักร้องผู้หญิง
ผู้หญิงใช่ไหม
ครับผม
ผู้หญิงชอบอ้อมสุนิสาสุบุญสัง
เนี่ยทีนี้ก็จะร้องเพลงไม่ได้อีกต่อไป ไม่ใช่สิเอาที่เราชอบจริงๆที่เราแบบเคยเอาเขามาเป็นต้นแบบ
รักมากที่สุดคือพุ่มพวงดวงจันทร์
นี่ครับหลายคนไม่รู้นะครับว่า แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์สนิทกับคุณลุงมาก
สนิทมากสนิทมาก
สนิทมาก
สมัยก่อนนั้นตั้งวงอยู่ด้วยกันแต่ว่าคือ
ครับ
วงลุงอะไม่ดัง
ครับผม
วงพี่พึ่งดังและพี่พึ่งก็ต้องมาช่วยที่วงลุงเพราะเจ้าของวงคนเดียวกันคือคุณอาสรรเสริญรุ่งเสรีชัย
ครับ
เนี่ยพุ่มพวงดวงจันทร์นี่ลุงจำเพลงได้หมด
อ๋อจำได้หมดเลย
จำได้หมดทุกเพลง
ทำไม
ฮะ ขอเพลงแม่พึ่งเพลงหนึ่งเพลงอะไรครับ
ถ้าสมมุติว่าถ้าจำได้จริงๆ สาวนาห่วงพี่
ไม่ใช่ของพุ่มพวง
อ๋อไม่ใช่นะ
ไอ้นั่น
แก้วรอพี่
พี่จางพี่ แถวยางบ้านนี้เขาว่าแก้วได้ ไม่ขันหมาก แล้วเรือไร แก้วแสนอาปายเมื่อถูกยิงชาย ประจา
ส่งข่าวทิศมั่น
ทิศเอ๋ยทิศมัน คนสีประจัน สุพรรณบุรี ไปลงเมืองกาญบุรี คิดถึงบาลี บ้างหรือเปล่าน้อง
โอเคเหมือนมากถอดชุดแล้ว ถอด เหมือนมากเนี่ยเขาต้องมีตัวตายตัวแทนผมเชื่อไว้ตลอดเลย
ให้กูถอดทำไมวะ
เชื่อไว้ตลอด ตัดทรงอะไรลูก
กูไม่ได้ตัดผม มึงทำอะไรกู
อะไรนะ
จะทำอะไร
ยืนเฉยๆร้องดีขนาดนี้ไหม
นี่มึงเล่นอะไรกูวะเนี่ยอย่ายุ่ง
อย่ายุ่งนี่ ก้มหัวรับอะไรลูก
ไม่เอาอย่าเล่นนะจริงนะอย่าเล่นนะ
เอาหน้าสักหน่อยมันไม่เหมือนนี่ทุกคนอยากดูแต่งตัวพุ่มพวงไหมครับปรบมือดังๆปรบมือดังๆนี่
บ้า
ฮะ
ไม่เอา
มันไม่เหมือนเพื่อผล
ตามลูกว่ามา
ผมรู้ว่าชอบอยู่ตั้งนานแล้วแต่ไม่พูด
อ่ะมาร้องเลย
เดี๋ยว ขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้สิ่งนี้ก็ต้องนึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงทุกคนนึกถึงครับ นี่
เมื่อคืนเพิ่งฝันเห็นทุกคนเลยค่ะ
เหมือนมาก
เฮ้ยเร่งที่มาทำดีไม่ได้ มึงดูสิหน้ากูเหมือนเดิมไหมอ่ะ หน้ากูเหมือนเดิมไหมอ่ะ หน้ากูเลิม
กลางปีกกลางปีก เหมือนมาก
เหมือนพุ่มพวง
เหมือนไก่ย่าง
อยากไหมอยากเต้นกันไหม
เดี๋ยว
อะไรกัน
มันต้องให้เหมือนทุกองค์ประกอบครับแม่พึ่งเขาชอบสีแดงๆ
ไอ้สิโอ้ มันจะทาลิปสติกกูชักว่าว
นี่ครับยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยนี่นะนี่ปั้นไว้ตรงนี้นะแม่เนาะแล้วให้แม่มาขอหวยกันนะ
อันนั้นวัดไร่ขิงคนละวัดกัน
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เหมือนทวด เอาสักหน่อยนะสักหน่อยนะครับ
ตั้งแต่กูเกิดมาเป็นนักร้องกูไม่เคยทำแบบนี้
แม่ สวยไหมครับ
ทุกคนว่าไง ขอบคุณค่ะ ดีใจมากเลยนี่ค่ะ เฮ้ หน้ากูเป็นเดิมๆหรือเปล่าอีเจ๊ นี่แสดงว่าดูกันทุกคนจริงๆเลยนะ ดูทุกภาคเลยอ่ะมาใครคิดถึงพุ่มพวงก็ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนะพูดไม่ถูก กูยังพูดผู้ชายอยู่เลย ใครคิดถึงพุ่มพวงฟังเพลงนี้กันเลยค่ะ มา
โอ้โหเหมือนมาก เอาอะไรมาก็เหมือน
ขยับขยับขยับเข้ามาสิ ขยับขยับขยับเข้ามาสิ คุณรักตักดวงใจพอแต่คุณมัวนั่งฉันก็ขอติใครเข้ามา ติดเข้ามาสิถ้าจะเรียกรักษา กันไว้สู้พอนะถ้าจะให้ว่าคอยคำตุกรักว่าขึ้นมาได้ ก็ชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไข่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระสับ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระสับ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 เข้ามาสิ มาก็น่าลุ้นคุณก็เจ๊งแซวเชียงนักแนวว่า ในกุฏิให้มือแพ้กูดมาคราวนี้ปีที่เมื่อไรจะได้มันก็รักเขา